ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดนะคะ วิธีการเข้าหมึกนะคะ เข้าหมึกงานซับหนังท้องนะคะ หนังท้อง รุ่นปะหน้านะคะ รุ่นปะหน้า ข้างขวานะคะ เราสังเกตนะคะ นิ้วสองนิ้วเขานี่ค่ะ นี่เวลาข้างขวาเวลาเราจะใส่นะคะ นี่สังเกต มันจะเอียงนะคะ เห็นบ่ เขาจะเอียง เอียงนิดนึงน่ะ เอียงนิดนึง แล้วบัดข้างขวาเราก็จะเอาหน้าดีนี่งุ้มใส่กันนะคะ งุ้มลงนะคะ ข้างขวาจะเป็นนิ้วสี่นะคะ นิ้วสี่ เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยนะคะ นี่เราวาง เวลาเราวาง ให้วางเป็นระดับเดียวกันเด้อจ้า ย้ำ เราตัดใส่ประมาณส่ำนี้นะคะ เส้น เส้น เส้นส่ำนี้ ส่ำนี้กำลังงามนะคะ เวลาเราใส่มันจะบ่เถอะทะ บ่อันนี้ เราก็ยกขึ้นมาค่ะ ยกงาน เนี่ยข้างบนขึ้นมาจั่งซี้ เราก็สอดใส่เข้าไป ปึ๊บ ปักเข็มไว้ก่อนนะคะ ปักเข็มไว้ก่อน เราก็สอดใส่เข้าไปปึ๊บ เราบ่ต้องไปดึงงานนะคะนี่ จัดระเบียบมัน ให้ ให้เป็นแนวเส้นตรงนี่ เห็นบ่คะ ให้อยู่ระดับเดียวกันสามเส้นเลย ปักเข็มไว้ปึ๊บ คันเราย้านเราบ่เห็นมุมนะคะ เราก็นี่ พับลงมาค่ะ พับลงมาให้เห็นมุมนะคะ นี่มุม นี่คือมุมหม้องนี้นะคะ เราสิแล่นมาฮอดมุมนี้เด้อ ปึ๊บ เราปักเข็มไว้ก่อนนะคะ ให้สังเกตเบิ่งว่ามันฮอดมุมยัง ให้เราเอามือข้างนี้นะคะ นี่ จับเบี่ยงงานมาจั่งซี้นะคะ นี่ อ่า มือข้างล่าง มือข้างล่างเราให้กดใส่ไว้ บ่ให้ ให้งานเคลื่อนนะคะ นี่ นี่คือมือข้างล่างเรากดใส่ไว้ นี่ ปักเข็มไว้ ปึ๊บ เราจับจั่งซี้ จับจั่งซี้มา นี่ มือข้าง ส่วนมือข้างล่างก็จับไว้จั่งซี้ นี่ แค่นี้นะคะ แค่นี้ เราบ่ต้องไปเอามือไปสาละวนนะคะ นี่เราก็แล่นลงมา ถ้าเราย้านบ่เห็น อ่า บ่เห็นว่ามันสิฮอดไสนะคะ ให้เราพับส่วนนี้ ให้เราพับส่วนนี้ลงมาไว้จั่งซี้นะคะ เราก็จะได้รู้นะคะว่าเราต้องแล่นมาฮอดจุดนี้นะคะ เส้นก็ให้มันระดับเดียวกันเด้อค่ะ ไส้ ไส้งานเราอย่าให้มันเคลื่อนนะคะ แล่นลงมาค่ะ นี่ กะว่าแล่นลงมาเห็นบ่คะ เราหม้องเราพับ เราก็จะปักเข็มไว้ก่อน อ่า แล้วยก ยกนะคะ ยก ยกงานสองอันนี่คือ เนี่ย ไส้เรามัน ไส้งานเรากับอันนี้เราอย่าให้มันเคลื่อนนะคะ เรายก ยกไว้เลยค่ะนี่เห็นบ่ อ่า แล้วก็เอาตีนผี ยกตีนผีขึ้น เอามือ เอามือ เอามือข้างนี้นะคะ เอามือข้างนี้ เอามือข้างซ้าย มือข้างซ้ายนี่ นี่เบี่ยงงานมานะคะ เราเฮ็ดแค่นี้ค่ะ นี่ ส่วนข้างบนเราก็จับไว้ซื่อๆนี่ นี่ ปึ๊บ นี่ เห็นบ่ คันเราย้านมันบ่เห็นเราก็เบี่ยง เห็นบ่ เอาแค่พับงานลงมานี่ จัดระเบียบ แล่นลงมา ไส้งานเราบ่เคลื่อนเลยค่ะ ไส้งานเราบ่เคลื่อน นี่ มาฮอดนี่เราก็กดไส้ข้างล่างไว้ นี่ เอา เอานิ้วข้างขวาเรานี่กดไว้ นี่ เราก็เหวี่ยง นี่เห็นบ่คะ เหวี่ยง ค่ะ เปิดเบิ่งค่ะ เปิดเบิ่งนะ ใส่งานให้ผู้ส่ำนี่ประมาณนี้เด้อจ้ะ กำลังงามนะคะ กำลังงาม นี่ มาเบิ่ง นี่ ตะเข็บนะคะ ตะเข็บ ตะเข็บให้ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่ ตะเข็บ มาเบิ่งกันอีกจ้ะ วิธีนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ นี่ ปึ๊บ เอาวาง วางลงเลย แล่นลงมา ปักเข็มไว้ สอดไส้ ปึ๊บ นี่ มือเรา กะว่าฮอด เหวี่ยงค่ะ มือข้างล่างก็จับไว้ นี่ เหวี่ยงงานลงมาจั่งซี้ เห็นบ่ มือเราบ่ได้ไปสนละวนเดะ เฮ็ดแบบนี้จะง่ายเด้อค่ะสำหรับมือใหม่ผู้ใดที่กำลังหัดงานใหม่นี่เห็นบ่ ฮอดมุมปึ๊บ มือข้างซ้ายเราเหวี่ยงมาเลยมือข้างบนยก นั่น เราบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง ค่ะ ปักเข็มไว้ฮอดมุมปึ๊บ นี่ กดใส่ตัวนี้ไว้ ข้างบนนี่ก็ยกมาจั่งซี้ ค่ะ แค่นี้ก็แล้วแล้วนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ วิธีง่ายง่าย เอาไปฝึกเบิ่ง เผื่อผู้ใดเฮ็ดใหม่ สิได้เป็นแนวทางให้เราได้เฮ็ดง่ายง่ายงานง่ายง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ